เป็นที่ลือกันนะฮะบอกว่าในกรุงโดฮาครับเหมือนเจ้าของทีมเปเชครับพวกเขากำลังพูดถึงประเด็นที่จะคว้าตัวลามินยามาลในอนาคตนะครับ นักข่าวคนหนึ่งครับเขียนบอกว่าข้อความที่เขาคุยกันเนี่ยก็ประมาณว่า เราต้องการเขาไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเขานี่ก็คือลามินยามาลนะก็คือยามาลเราต้องการเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสักวันหนึ่งลามินยามาลจะต้องให้เขาเนี่ยมาอยู่กับเราที่เปเชนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความนะที่นักข่าวอย่างโรเมียนเองได้พูดนะครับบอกว่าทางเปเชเนี่ยพูดถึงประเด็นของยามาลว่า สักวันหนึ่งเนี่ยจะเอาเจ้าหนูน้อยคนนี้มาอยู่กับทีมให้ได้ในอนาคตนะครับก็รอดูแล้วกันว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ สไตล์แบบชกเหมือนเนย์ม่าร์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้าเป็นประเด็นที่เจ้าของทีมพูดกันในกรุงโดฮานะครับ เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าฮอยลุนครับฟอร์มเอาอีกละฉกยิงเลยนะครับฟอร์มร้อนแรงจัดเลยโคนมเดนมาร์กอัด สามหนึ่ง นะครับกรีซร่วงคัดบอลโลกนะครับ ราสมุสฮอยลุนครับหมูหอกสังกัดนาโปลีครับฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะฉกฉวยความผิดพลาดคู่แข่งเพื่อยิงประตูเบิกร่องช่วยเดนมาร์กคัดบอลโลกเปิดบ้านชนะกรีซครับ สามหนึ่ง ส่งกรีซตกรอบไปเลยครับ เกมที่แล้วสัปดาห์ก่อนครับฮอยลุนเพิ่งกดเบิ้ลช่วยโคนมเดนมาร์กบุกถล่มเบลารุส หกศูนย์ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสตาร์ตตัวจริงอีกครั้งหนึ่งครับโอ้เมื่อคืนนี้การแข่งขันที่กรุงโคเปนเฮเกนนะครับผ่าน ยี่สิบเอ็ด นาทีครับคริสตอส ซาเฟริสนะครับมิดฟิลด์ของกรีซเนี่ยจ่ายคืนหลังไปเข้าทางราสมุสฮอยลุนครับจิ้มไม่จับในเขตโทษผ่านมือของเจ้านั่นวลาโชดิมอสเข้าไปท้ายครึ่งแรกนาที สี่สิบ ครับเจ้านั่นของดัมสการ์ดนะครับตัวรุกจากเบรนฟอร์ดเนี่ยเปิดเตะมุมให้กับเจ้านั่นแอนเดอร์เซนกองหลังจากฟูลแลมหกช่วยเดนมาร์กทิ้งทิ้งห่าง จากนั้นไม่ทันไรครับผู้เล่นกรีซเนี่ยพลาดหน้าโกตัวเองอีกครั้งครับคราวนี้เป็นเซนเตอร์แบ็กอย่าง อ่าคอสตาร์คาริ คาริราคิสนะครับโดนฉกไปนะแล้วก็เปิดทางให้กับดัมสการ์ดสอดยิงบวกเพิ่ม ครึ่งหลังครับนาที หกสิบสาม จากนั้นของโซลิดครับในรุกของกรีซหลุดยิงตีไข่แตกแต่ไม่เพียงพอขณะที่เดนมาร์กเนี่ยส่งแพทริกดอกูอีกหนึ่งสตาร์ลงจากม้านั่งสำรองรักษาสกอร์ สิบห้า นาทีสุดท้าย ผลการแข่งขันทำให้เดนมาร์กของกุนซืออย่างไบรอัน ดรีเมอร์ครับการันตีเข้าเพลย์ออฟเป็นอย่างน้อยละส่วนโควต้าอัตโนมัติตัดสินในเกมเดือนหน้ากับทางสกอตแลนด์รองจ่าฝูงที่แต้มเท่ากันนะครับ ทางฝั่งกรีซครับรั้งอันดับสามโดยคะแนนไล่ไม่ทันแล้วนะครับทีมแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ต้องรอคอยการเข้าร่วมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับตกรอบสำหรับกรีซนะฮะ ไปดูที่จอร์แดนพิกฟอร์ดกันหน่อยครับโรมาโน่ยืนยันว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดตกลงต่อสัญญายาวกับทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ รายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่ครับอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับกูรูตลาดซื้อขายคนดังยืนยันเนาะว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดกำลังจะต่อสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับเอเวอร์ตันหลังเจ้าตัวยอมรับข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอเวอร์ตันเนี่ยหวังจะสามารถประกาศการต่อสัญญาฉบับใหม่ของพิกฟอร์ดได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยแหล่งข่าวจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลครับเปิดเผยว่านี่จะเป็นสัญญาที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเอเวอร์ตันด้วย จอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยพร้อมที่จะอยู่กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไปตลอดอาชีพการแข่งของเขา และตอนนี้ข้อตกลงดังกล่าวกำลังใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับ ล่าสุดทางโรมาโน่ครับอ้างอิงแหล่งข่าวจากพอจอยครับยืนยันว่าพิกฟอร์ดเนี่ยบรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาใหม่ระยะเวลายาวเลยกับเอเวอร์ตันและคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้ครับการต่อสัญญาใหม่ของจารัตเบรนเวตนะครับแล้วก็พิกฟอร์ดเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของสโมสรตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลซึ่งขณะนี้ดีลของเบรนเวตเสร็จสิ้นแล้วและดีลของพิกฟอร์ดก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาพูดครับว่าใกล้ต่อสัญญาใหม่ละสำหรับทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดกับทางเอเวอร์ตันแล้วเป็นสัญญาที่ระยะยาวมูลค่าสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเอเวอร์ตันด้วยนะครับรอติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปครับ